เออโอเคค่ะทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนสู่ช่องมามาแฟมิลี่นะคะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสกิน Bonnie บนใจนะคะ Bonnie ที่เขาว่าน่ารัก เพราะเธอก็ถือตุ๊กตาอยู่ไงน่ารักปะล่ะ นะคะ วันนี้เรากดมากับน้องๆนะคะ น้องๆคนไหนไม่รู้ลืมแล้วน้องๆ stream น้องๆในแอดแดงมั้งวะไม่รู้อะแต่แอดชื่อเขาไว้นานแล้ว น้องฉลามน้อยนะคะ แล้วก็เพื่อนของน้องฉลามน้อยก็คือมีเอ่อ มีใครวะโซดาซ่าแอนน้ำแข็งแล้วก็คน แล้วก็ภูริสายเอมอนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นไวโอที่เล่นเป็นไวโอเลยเขามาจากแชทโลกค่ะทุกคน ส่วนเรามาจาก ไม่ได้มาจากไหนหรอกมีคนเชิญมาเพนเชิญเรามาแล้วก็เลยกดเข้ามาแค่นั้นแหละ สกินนี้ก็จะเป็นอ่ะขอเข้าเรื่องก่อนนะ สกินนี้ก็จะเป็นสกินระดับระดับแรงนะคะทุกคนแรงซีซั่นนี้ซีซั่นอะไรวะลืมแล้วลืมเดี๋ยวคำดูนะคะทุกคนก็โมเดลน่ารักตะมุตะมิมีของให้ปรับแต่งไว้นะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องทำภารกิจก็คือต้องเล่นแรงทุก ทุกทุกกี่วันวะไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือต้องเล่นแรงให้ครบเท่านี้เท่านี้แหละมันจะได้มันจะปลดล็อกชิ้นส่วนสกินนะคะทุกคน
คลิปพี่เขาติดเหลืองด้วย
มีชิ้นส่วนประมาณประมาณ คือชิ้นส่วนแขนก็ชิ้นส่วนชิ้นส่วนอะโดยทั่วไปอะปกติมันจะ drop ให้นะสองชิ้นส่วนแล้วก็มีอันหนึ่งอะ สองรวมซีซั่นนี้ก็มีสี่ชิ้นส่วนแหละ ถ้าไม่นับรวมชิ้นส่วนที่ ถ้าไม่นับรวมเสื้อที่โบนี่ใส่อยู่อะ ก็น่าจะเป็นสี่ชิ้นส่วน เสื้อสองไงเสื้อสองแล้วก็มีมีอันนึงด้วยมั้ง คือซีซั่นแต่ละซีซั่นมันจะมีสกินประจำซีซั่นแตกต่างกันไปนะคะทุกคนแล้วแล้วแต่ แล้วก็มีชิ้นส่วนชิ้นส่วนสกินแตกต่างกันไปนะคะทุกคน แล้วแต่ว่า แต่ละซีซั่นเราจะได้ จี เอ็ม จะจัดหาฮีโร่ประเภทใด สกินไหนมายัดเยียดนะคะทุกคนส่วนสกินนี้เป็นสกินที่เราคิดว่าโคตรจะน่ารักเลยเว้ย เราชอบสกินเราชอบหัว ผมของเบลนี่อ่ะทุกคนอันนี้เพื่อนเราไลน์เพื่อนแชทเราเพื่อนเราแชทมาแต่เราเดี๋ยวขอเดี๋ยวค่อยตอบขอทำคลิปก่อนเรื่องการเรียนนี่แหละเพื่อนเรา ทักมาเรื่องการเรียน แต่เดี๋ยวเราค่อยตอบ
เดี๋ยวกูเอาฟ้าปุ๊บเดี๋ยวกูรีบไปหา
เพราะว่าทำคลิปอยู่ เวลาเพื่อนเราทำคลิปเราก็ไม่กล้าจะเข้าไปรบกวนนะทุกคนเพราะว่ากลัวเพื่อนวิน ก็โดนไปรอบนึงแล้วแหละเพื่อนวินใส่ บอกว่าทำคลิปอยู่ นั่นแหละ และอย่างนึงก็ไม่อยากรบกวน แต่เพื่อนบอกว่าสมุดหาย แต่เดี๋ยวค่อยไปคุย ชิปชิป แล้วจังหวะนี้นะแล้วฝั่งข้ามเรากดมาเจอกันนาตาย่าคิวก็อตมีน่ามาลอชและสจวตฝั่งเราก็มีไวโอเลต ที่ชื่อว่าผมจุดๆๆใหญ่ แล้วก็ริเตอร์ เอส เค โซดาซ่าแอนน้ำแข็ง แล้วก็คุณฉลามน้อยที่เป็นเพื่อนเราในเกมมานานกี่ไม่รู้นานเท่าไหร่วะแต่ค่าความสนิทจะเป็นร้อยแล้วตอนแรกมีแปดสิบสอง ตอนนี้จะน่าจะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ลืม น่าจะประมาณแปดสิบกว่าๆหรือเก้าสิบกว่าๆส่วนเพนก็เป็นเพื่อนของฉลามน้อย และก็ลิเตอร์ก็เป็นเพื่อนของฉลามน้อยอีกทีหนึงนะคะ ตอนนี้เราต้องระวังนาตายากับต้องเราต้องระวังนาตายากับนางมีน่าด้วย ก่อนชิป
โอเค
เช็คผู้ไม่มีใครโอเค skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะทุกคน เป็น skin rank ธรรมดาที่ no effect effect แต่มีท่าเต้น
โอ้ย
แต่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 
ขนาดนั้นเลยเหรอกูไม่ได้เล่นมวยขนาดนั้นนะ
โอ้ยเบา late ต้นเกมก็จะเบาๆหน่อยแต่พอ late game จะแรง
มาแล้ว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการและฝากหัวใจ โอ้ยมึงมายืนเต้นอยู่ตรงนี้แล้วก็โดนหรือก็โดนฝั่งคำล่อกินอ่ะ
เฉย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
ยิงได้เหมือนกันอ่ะจรวดมึงอ่ะจะเอาของกูไม่ได้ในแรงกว่า
แรงกว่านะเฟรม
แต่ของกูไม่ใช่จรวดเอาเอา
โอเคเราเลเวลสี่นะทุกคน แต่เราก็ยังไม่อยากซ่าอยากห้าวอะ
เฮ้ยมีนามีนา
เออมันได้งานเสียปีกันรอบนั้นมัน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยโอ้ย
ด้วย
โบนี่ ulti ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เป็น skin rank อ่ะ skin แจก มันจะมีเอฟเฟกต์ได้ยังไง
ไอ้บ้า
ไม่ใช่ skin ไม่ใช่ skin collab นะเฟ้ย
ถูกโจมตี
แล้วกันแล้วกัน
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I hate those.
เดี๋ยวออกล้างต้องออกล้างมีนา
ฝั่งข้ามน่าจะไม่ได้ไร้กาอะไรมากนะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นี้เจออดีต Immortal เลย
นาตาเลียมานาตาเลียมานาตาเลียอยู่
ช่วงนี้เราขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะทุกคน เพราะว่าเรางานเยอะมากเลย ใกล้จะมาหาลัยแล้ว ตอนนี้อยู่มหก อยู่มหกนี่แหละมปลายโคตรหนักเลยมันไม่ได้หนักมากอะคือเอาง่ายๆมมปลายมสี่มห้ามัน มันไม่หนักเท่ามหกอะมหกหนักกว่าอีกมหกแค่ร้องเป็นภาษาภาษาไก่เลย เอกไก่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 ฉันแทบจะไม่ไหวแล้ว
อย่าเดินกลางนะหน้ามันอันตราย
ไม่ ไม่ ไม่จะเป็นต้องใช้ผลิตก็ได้นะครูมึงเก็บแค่นิดไม่ไม่เอาบัฟแดง แบบ ยังไงป่ามันโดนแล้วก็เอาเอาได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเอาแป๊บเดียว
ฟ้ามึงแบบแตกวะเนี่ย
มาหน้าเดินตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือกดเปิดสื่อแล้วกดเปิดสื่อแล้วรอรอรอ
Ready ถอย
เราไม่ไหวแล้วถอยก่อนกัน เสีย ulti
เอา
อย่า มาลองเท้าตีเร็วพี่นะ มาลองออกรองเท้าวิ่งเร็ว
Keep up and don't cramp my
อ่า
style.
แบบตามตามกันหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รอกู
นะเฮ้ยมันแตกแล้วแตกปล่อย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 เนี่ย เฟรมเฟรมเฟรมอย่าสุด
ไปเอากับไปเอาฝั่งเลนบนดีกว่าไหม
ไม่ใช่ skill skill ต่อต่อไปเรื่อย
มีนามันเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาเหรอไม่มา
แม่งเอ้ยเกือบได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่กดฟิกหนี
เฟรมเฟรมกำลังไปเฟรมเฟรมกำลังไปกำลังไปเฟรมเฟรมเฟรมอย่าสุดเฟรมว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ระวังนะมีนาตีมันโหดนะมีนาอันตีไม่โคตรโหดนะมีนานะ
โคตรนานไอ้
ทำให้ทำให้มึงทำมันทำให้มึงขาแข็ง
เหี้ย
สกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะตีธรรมดาไม่มี
เขาทำแบบนี้ดิแปด
เอฟเฟกต์ธรรมดาแต่ก็น่ารัก
ถ้าใช้ skill คือตีมันหายใช่ปะ
มีแค่ทับเต้นที่น่ารักก็ได้
ของเราถูกโจมตี
<laughs>
โอ้แล้วไงหายแล้วไม่มีใครกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
หลายรอบนั้นน่ะโอ้แล้วกูแปดแปดใช่ไหมแล้วกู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 เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ว่ะ
อย่าเพิ่งเล่น
อันตี
ชิปและ
เฮ้ยดันช่วยสุดได้ไง
ก็ปล่อยไปสิบ้า
Your team has destroyed a
แต่ได้ได้ได้มันบนบนบนไม่โดนหนักว่ะ
tower.
เออกูทำอะไรกับเมล่าอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใจเย็นนะ
สองสอง
อย่างนี้กูเอากลางได้เลย
แต่ใจตาย
กูระวังกูกูตัวมาดัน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 ในล่างดันในล่างไปเลยยังไงไม่ต้องไปดันไปกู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 รอกูกลางกูรอกูรอรอกูกลาง
Enemy has been defeated.
บอกว่ารอ
บัฟแล้ว
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. ถอย
ขอดาวคืนแล้วกันตานี้ยังกูไม่โลไปเลยวะ
เหมือนเหมือนตาก่อน
ใช่นั่นสินะ เอฟเฟกต์วาร์ปไม่มีค่ะ
ชิคเหี้ยไม่ได้บัฟ
ไปกลางแล้วไปกลางแล้ว
ไม่มีเอฟเฟกต์เพราะว่าสกินฟรีเนอะ
เพื่อนเราเพื่อนเราป้อม
พอเล่นบนนี้กลับชนะ แต่พอเล่นตัวอื่นไม่ชนะ
เอาหรือเปล่าเราอ่ะ
น่าจะแล้วแต่สถานการณ์
ดาคิวก่อนออกโดาคิวก่อนไม่ออกโดา
ฮะ
อ๋ออ๋อจะเอาแบบ damage ขาวเหรอ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเล่นเกินนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีรวมตัว
ระวังระวังอยู่แอลซ้าย
เราต้องรวมตัวแล้วว่ะเพราะว่าเลนเลนกลางมาเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดสองแล้วนะ
ศัตรูเวท
กูพร้อมกูพร้อมกูพร้อม
โจ๊กเกอร์ skill สองแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวมาหลอดมาหลอดมาหลอดเอาเข้ามาเดี๋ยวกูไม่รู้รู้ลองล้าง
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวมึงลองงัดงัดงัดของงัดงัด
กูดาร์กกูขอดาร์กไว้
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวรอติดแล้วก่อน ถ้ามาหลอดช็อกก็ล็อกมาหลอดก่อน
ใจเย็นใจเย็นเย็นเย็นก่อน
กลัวกลัวอย่างเงี้ย
ต่อคลิปแป๊บนึงโอเค เลนบนแตกแล้วโอเคสวย
ไปเคลียร์บนให้
เคลียร์บนดิเออเออ ร้อยแล้วโดนโดนเหมือนแล้วปล่อยปล่อยปล่อย ตายแล้ว ตายมา โอเคเสียหมดเลยเสียหมดเลยเสียหมดเลย
เกือบตายแล้วฉัน
โดนมาหลอดมาหลอด ปาดแตกได้แน่ได้
Ultimate.
กลับไปกลับกลับไปกันบ้านก่อน
ได้ได้ได้เออ
เราตัดเลือดก่อนนะ
Tower has been
เดี๋ยวเดี๋ยว
destroyed.
เหี้ย
กลับมากลับมากลับมายังไงยังต้องกลับไป
ถูกโจมตี
ปล่อยปล่อยกลางแตกปล่อยกลางแตกกันไม่ได้ไม่ได้
They need me.
เดี๋ยวกูไม่เห็นมาหลอดวะ หัดหัดเล่นเล่นเอ้ยยาเยอะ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 
กูเล่นได้เท่านี้แต่เหี้ยโจ๊กเกอร์ไปไม่เป็นเลย
มาเล่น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 ที่ห้องไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
มาเล่นที่ห้องไหม ห้อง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 ของไวไฟไฟเว้ยเว้ย
ขยาย
มันต้องมันมันมันต้องแลกกว่ามันต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างนะเว้ย
จ่าย
โอ้ย
กูดาร์ก
รอไปรอไปรอไป
แลกกับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบนี่
อย่าเพิ่งเปิดดิ กอดกอดเดียวเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry carry ใครก็ได้ carry ใครก็ได้
An enemy has been defeated.
ก็ได้ใครก็ได้มาหน่อยใครก็ได้มาหน่อย เดี๋ยว ดาบดาบที่ เอาเอาเลยต่อโอ้ไม่ได้นะ โอ้ย
Enemy double kill.
ที่ก่อนมันควรจะแตกวะ
Yeah. Ready?
น่าจะจะร้องทำไม
ไหนปล่อยไหน
บนปล่อยบนปล่อยบนแล้วเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างปล่อยบนแล้วเคลียร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายตายตายโอ้ยมันบางทำไมมันหนาจังวะ damage ฝั่งข้ามเยอะชิบเป่ง
มันอืดดีอ่ะกูเลยออก
I do not leave any of my friends behind.
มันคุณตามมาตาม
damage ว่าลมตดแต่ละคนรวมถึงฉันด้วยเนี่ย
เออเลือดมึงเยอะ damage มึงแรงแต่เลือดมึงไม่เยอะไง
เอาเหรอ
เออมึงรู้เหรอเนี่ย
ชิปชิป
เออกูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย
I always take my friends with me, and this time is no
ชิปพุ่มมันอยู่ในพุ่ม
เวลา
ใช่ไม่เป็นก็
อย่างหายแล้ว
เล่นไม่เป็นอะไรไอ้มีเล่นผิด
ไม่กล้าเข้า
คือได้แหวน
มันมันมันของมันของเส้นใหม่มาของเส้นใหม่มามันเลยอ่ะเออมันมันก็ได้แค่
ว้าวว้าวว้าว
ถ้ามันไม่รู้ออกออกของอ่ะ
พวงแหวนแหวน
We'll overwhelm them with our numbers and spirit.
มันจะไหล
เพราะว่ามันช่วยมึงได้เยอะอยู่โอ้
อันนี้
มาหลอดปิ๊กมั่วแล้ว
เคลียร์ บนเคลียร์บนเราเราเราเคลียร์บน
Gotcha!
รอดูเล่นได้
What's that on your nose?
ไอ้ถอยเลย
เมื่อกี้มาหลอดปิ๊กปิ๊กปาดละ
Oh, the bunny is angry!
หรือว่าหรือว่า
เราไม่ได้ ถ้าฟิกตูดมันไม่ได้ทุกคนสองสี่แปดโอ้ยตายตายตาย
ถอยถอยด่วน
จะตีป้อมก็ตีไม่ได้มันอารักขามันนี่ดี
ดูกลางดูกลางดูกลาง
โจมตี
เลย
คิวก่อน
โอเคโอเคปลาไหลมาบนใช่ไหมปลาไหลมาบน
ใช่
ใช่ใช่
แวบ
But I just have to win, right?
นี่ไง
Easy peasy.
ช่วยได้
ปลาไหลเปิดเปิดกูแล้วปลาไหลเปิดกูแล้วปล่อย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 กูรอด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 
มีนา
ตอนต่อมันไป
อืมออกอะไรวะโอ้โหออกรถความเร็ว
นั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้มาแล้ว
มาแหละ
เราจะไปป้อมกลางมึงแล้วแหละ ไม่ได้
กูจะฟาร์มจะฟาร์มแทนพีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กูว่าอย่าปั๊บแดงกู
กูไม่เอาหรอกกูจะเอาป้อมฟ้า
ตัวตัวตัวกลางเฮ้ยเล่นเลย
แรงชิบเป่ง
Always take my friends with me. And this time is
ไอ้สัตว์แม่ง flicker แล้วเพื่อน flicker แล้ว flicker แล้ว
มันออกทอยเลยว่ะ
เฟรมเฟรมโดนโดนโดนเฟรมเฟรมเฟรม
เนี่ยสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือการออกทอย
ไม่ได้อะ
เฟรม
ไม่ได้
ที่มาทางนี้เฟรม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 
แม่งครึ่งหลอดแต่มันไม่ตาย
ปล่อยปล่อยตายตาย
Enemy onslaught.
ไอ้เหี้ยคือมันมันมันออกก่อนสโลว์เหรอมันออกอะไรอ่ะไม่มันสโลว์
Now.
อะไร
Days when I used to roam the city, friends.
ตามมางานนี้
มันเป็นนี่ใส่กูอ่ะ
เออ
ตีไม่เข้า
ฟินิชตกหัวมือ
เหี้ยเอ้ยไม่ใช่
ดันป้อมดันป้อมย้ายละยื้อไว้
เล่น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 ไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
An enemy has been defeated. Enemy
เล่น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 
ได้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 อุ้ยไม่ได้ว่ะได้ไหมได้ไหมไอ้เชี่ยละ
Ally has been defeated.
นาตายามันเกิดด้วยนาตายามันเกิดด้วย
เลยละงามไส้ไม่ได้ว่ะ แรงชิบเป่งเลยโว้ย
Your tower has been
กูจะเสียดาวนี้ไม่ได้นะไอคิวก็นั่นก็โกงไม่ถึง
เอ้ยเอ้ย
ได้ได้ได้
มันออกทอยเลยว่ะ
เอามากันเอามากันงาเอามากันงาแต่มึงต้องสวยมากเลยนะเว้ย
เราจะตีใครไม่เข้าเลยค่ะทุกคน ตีใครไม่เข้าเลยจริง
ออกรองเท้า
ครั้งแรกนะเนี่ย
In the whole
แป๊กแป๊ก
เออว่ะมาก่อน
ครั้งแรก
ๆ ดูเรื่องตัดเรื่องไม่มีผลเลยไม่เนี่ย
เฟรมใช้
ออกเวทล้วนดีกว่า
มาหลอดไม่ออกดาบแดง
น่าจะออกเวทล้วน
ไอ้เฟรมเอาไปไม่ต้องเว้ย
เปิดดาร์กไม่ได้
เป็นเย็นเกียร์เลนก่อนเกียร์เลนสูงก่อนแต่เกียร์เลนให้สูงก่อนเกียร์เลนให้สูงก่อนเดี๋ยวพวกแม่งพวกแม่งพวกแม่งไปกันปุ๊บเอาเลยเอา dark เลยอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
ใจเย็นค่ะ
อ่าล่างว่ะในล่างในล่างถูกยังไงพวกไม่กันแล้วเราก็เปิด dark เลย
กูรอด
ใจทุลักทุเลมากเลยทุกคนแล้วพากไม่ได้เลยพากไม่เป็น แล้วก็ไม่อยากพาก
เฟรมเฟรมเฟรมมึงก็อย่ารอ
เพราะว่าตอนนี้มันตึงเปี้ยเลย
รอรอให้หายแล้ว
วางกับดัก
ระวังนาตาย่านะระวังนาตาย่านะ
อยากจะล้วงก็ไม่ล้วง
ไอ้ห่า ไหวกับนาตาย่าอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฟรมเฟรมเอากลางอีกเอากลางอีกเฟรมเฟรมเอากลางอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Destroyed a tower.
ไม่ได้วะไม่ได้
Your nose.
ไม่ได้วะเฮ้ยได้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 
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ออกออกออก
You have been defeated.
Anymore.
แรงมากทำไม่ไหวเราทำได้แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มันมันแรงเรื่องของมันพี่
โคตรจะแรง
เราเล่น
ตัดเลือดแทบไม่ได้ผล
เจ็บเจ็บอยู่อยู่หม่องใดหาขวบเลยอะไรอะไร
แดงกูนะเว้ยฟ้า
มันออกทอยอ่ะ
เอาห้องนี้เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ออกทอยขนาดนี้ใครจะไปเจาะไหว
เป๊ะ
เดี๋ยวกูไปป้อมเลน
เป๊ะ
ตัดเลือดออกมาก็ไม่ได้ผล
ไปแค่เลนอื่นนะเดี๋ยวกูไปแค่ป้อมเลนอื่นนะ
โอเคโอเคโอเค
บนก็ได้ก็ได้
อืมชี้คิวก็มึงบาข้างไปแล้วปลาไหลข้างปลาไหลสาม
ระวังระวังระวังก่อน
งามใส่แล้ว
กูเดินไปก่อนได้
กลัวแบบจะตายโง
น่าเต้นแบบ
มาหลดมาหลดกลัวกูเล่นเลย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 กูมาแล้วไอ้เนี่ยมาแล้ว
เล่นเล่นให้เล่นกูก็เล่นเอา
An enemy has been defeated.
ถอยลงมาเร็ว
ไม่ไหว
หันรอหลอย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 บนเลยกอดไปแล้วกอดไปแล้วกอดไปแล้วไปมานะมานะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ซึ่งว่าเย็นดัน
ถอยลงไปเนี่ย
สองทางเลยสองทางเลยเข้าสองเข้าสองทางเลย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนหันหันหันรถรถ
ฟังก่อนแล้วกัน
เห็นหน่อยไล่ไล่
หัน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 
ถอยก่อนดีกว่า ไม่น่าไหว
มาหลอดแม่
คิดกว่าจะตาย
But they're products of cutting edge technology.
กี่โคตรลงสวย
โคตรแรงฝั่งมันอะแล้วตีมันไม่เข้าเลยอะ
เฟรมเฟรมเฟรมระวังระวังอยู่กลางหมดเลยอยู่กลางหมดเลยเลยจะลากไป
เออ
หายแล้วหายแล้วเออช่วยไม่ได้
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
An
ออกทอยกันมาอีกโอ้ยเหรอ
Has been defeated.
พบได้พบได้โอเค
Team has destroyed a tower.
โคตรแรงอะไม่ไหวจริง
สวยอยู่
ๆถ้าพี่จะแรงขนาดนี้นะ
แรงอ่ะ
มันออกมันออกที่ก็แรงก็แรง
เนี่ยเนี่ยขนาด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 กูปล่อยวิญญาณอยู่นั่นน่ะโรดดาเมจ
I hate those trick of the weak.
เข้าไม่ได้ทุกคนเข้าไปปลาฉลามอะไม่ใช่ปลาไหลเอาตาย
เหลือป้อมกลางป้อมเดียวแล้วที่กูต้องแพ้
นั่นแหละ
ของของของเราอะไรนะนาของ
ด้วย
เอาก็กรอบเลยแล้วก็รอสับเป็นเป็นเยาจะได้แบบอยู่ได้นาน
พี่ดาคิดว่ามันทำได้คิดว่ามันทำได้
เฟรมเคลียร์กลางหน่อยเฟรมเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางหน่อยเพื่อนเพื่อน
ถึงแม้
โอ้โหโดนโดนไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
เล่นนี่บวกบวกนะหัวเลย
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
An Ally has been defeated.
มีประโยชน์แม่งเน้นตีป้อมเหี้ยกูนึกว่า carry
เคลียร์เคลียร์บนไปบนบนไหมต่อต่อกันแต่ย่าไม่ไม่กัน
เลแล้วไง ตายตึงอ่ะ
หาเลยอ่ะเริ่มหาเลยอ่ะกูมึงเล่นอะไร
ไม่ไหว
ดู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 ดักดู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 ดัก
เอาดักเลยเอาดักเลยดักเลย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถอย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 
ถอย
เก็บก๊อตอยู่ เราก็กลัวว่ามันจะมาเอาดัก
เหี้ยกูโยนไปแบบ
No exception.
ใช่แต่ว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ดี
มึงโยนแบบไกลไกลเอ้ยเอ้ยดูก่อนไม่ได้ออกรองเท้าแล้วนะก่อนไม่ได้ออกรองเท้าเนี่ยมันฟังเอ้ยเปิดเปิดเปิดก้อนเปิดก้อนเลยเปิดก้อนเลยมาแล้วมาแล้วมามามาแล้วเปิดเปิดเปิดอย่าไปโดนนั่นนะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วเปิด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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่เปิดเปิดเปิดไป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 
เล่นเล่น
ออกไปหน่อยโดนตีนะ
เฮ้ยกูเออพี่
มามัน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 มาเลยนะมันมามันมาเลยนะว่ามาว่ามาตีตีตีเลยตีเลยกันกัน
My friend.
มามาเราโดนมาเราโดนระวังระวังได้พอนะเลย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 ไปท้ายไปท้ายนะ
An enemy has been defeated.
สละชีพ โอ้โห damage ขาว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเคลียร์เลยไหนเอาในกลาง
เต็มหน้ากูเลย damage ขาวสละชีพ
กลัวมาหลอดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่กลัวกลัวกูก่อนแล้วมาดิมาดิ
แต่ยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเยอะเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเฟรมเฟรมเฟรมอยู่หลังอยู่หลัง
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
damage ขาวโอ้ยเชี่ยมันมาหลอดก็มา damage ขาวโอ้ damage แรงชิบอุ้ยแตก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 สวย
สวยงามมากเอา
โอ้ยหัวใจจะวายโว้ยก็นั่นแหละ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์ว้าวไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นมีดีมีดีแค่โมเดลน่ารัก
เรียกว่าเวิร์ก
นะคะ โอ้ยหัวใจกูจะวาย
ดูแรงมันดูแรงมัน
ไอคิวก่อนไอคิวก่อนมันเล่นเล่นแปลกนะไอไอมาหลอดด้วยมาหลอดไอหัดเจอแม่งก็เล่นแปลกเอากูได้เกมเหรอเนี่ย
ก็มานี่กับ skin Bonnie ซีซั่นสาม
เกียกูได้เกมว่ะ
นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายแล้วค่ะ บ๊ายบายบายค่ะทุกคน
ไม่นอกคำ